ท่านนะครับผู้ว่านะครับท่านอยากให้ท่านมาดูว่าทำได้จริงๆนะครับ สามารถรับไปทำได้จริงๆนะครับผมก็ยอมเลยนะครับ ก็ฝากทางนั่นแหละครับทางท่านท้องถิ่นนี่นะครับทางท่านปจแล้วกันว่าถ้าท่านจะแล้วก็เคลียร์พื้นที่ในบ้านนะครับตอนนี้บ้านผมเนี่ยความสะอาด นะครับแต่ว่าก็คือ แล้วแต่คนที่เป็นใครเพราะว่าแกสอนที่ทำมาผม
ธนูศิลป์ชัยศิรินะครับและก็ท่านนายอำเภอ ว่าที่ร้อยตรีการบดีมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะครับ กระถินขยะนะครับซึ่งเป็น ขยะที่เรานำมาจากในท้องถิ่นของเรานะครับ พิธี นะครับมอบขยะแล้วนะครับ ทางท่านปลัดจังหวัดนะครับ ท่านนายอำเภอ ตัวเล็กตัวเล็กมาข้างหน้าลูกนั่งลงข้างหน้าลูกนั่งลงข้างหน้า สื่อมวลชนนะครับมา ทำข่าวด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุก ตำบลนะครับถังขยะ 100% ซึ่งเป็นตำบลแรก ไม่มีถังขยะในตำบลนะครับ เจอนะครับพี่น้องครับนำขยะมาครับครับนะรีบหน่อยครับมันร้อนมันร้อนร้อนนะครับ เร็วลูกเร็วเร็วมาถึงแล้วก็นั่งลงลูก ครับนี่คือขยะที่มีอยู่ในตำบลของเรานะครับเราได้ รับเกียรติจากทางสื่อมวลชนนะครับ นวานนำไปเป็นแบบอย่างนะครับ ครับก็ ครับตัวนี้นะครับก็
เรือนสามารถดำเนินการจัดการขยะได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ครับ ครับอยู่หน้าที่นี้
ขอประกาศความภาคภูมิใจ
ขอประกาศความภาคภูมิใจ
ให้พี่น้องชาวอำเภอสหัสขันธ์
ให้พี่น้องชาวอำเภอสัสขันธ์
พี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์
พี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์
และพี่น้องชาวไทยทุกท่าน
และพี่น้องชาวไทยทุกท่าน
ได้ทราบว่า
ได้ทราบว่า
ตำบลภูสิงห์
ตำบลภูสิงห์
อำเภอสหัสขันธ์
อำเภอสหัสขันธ์
จังหวัดกาฬสินธุ์
จังหวัดกาฬสินธุ์
เป็นชุมชนสะอาด
เป็นชุมชนสะอาด
ไร้ถังขยะ
ไร้ถังขยะ
ประชาชนจัดการขยะ
ประชาชนจัดการขยะ
ในครัวเรือนด้วยตนเอง
ในครัวเรือนด้วยตนเองสมบูรณ์นะครับขอเสียงปรบมือให้เจ้าของนะครับพี่น้องนะครับแล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับท่านเราต้องการความเร็วอย่างมากนะครับก็เลยไม่ได้ประกาศนะครับ โอเคก็คือ โรงเรียนดงน้อยวิทยาโรงเรียนคำชมพูท่าเรือสมบูรณ์วิทย์
เฮ็ดแล้วดีวะละแม่วันนี้
ดีค่ะ
ตาดอยู่
อีหลีค่ะ
พวกขวดพวกยังเอาไว้ยังได้ละครับแม่
นี่แหละค่ะ
ขวดจะแยกขวดอะไรโอ้ขวดจะแยกวัสดุขวดวัสดุแก้วที่ว่า
ขายได้
เฮ็ดแล้วดีบ่แม่
อันนี้ตากแล้ว
รวมแล้วเอาไป
หลังจากที่ นั้นนะครับพอแบ่งงานรับผิดชอบ เราก็เริ่มลงมือทำในระยะถัดมาก็คือ วิธีการที่ดีที่สุดก็คือ เราจะต้องลงไปเคลียร์พื้นที่นะครับของ ทั้งตำบลจริงๆนะครับ โดย เริ่มจากนะครับ แต่ละหมู่บ้านนะครับเพื่อที่จะเคลียร์ลิ่งขยะทั้งตำบลทั้งชุมชนนะครับ ให้สะอาดจริงๆนะครับ
ดีอีหลีค่ะที่เพิ่นเฮ็ดนี่เพราะว่ามันสะอาดสะอ้านค่ะ มลภาวะพิษก็บ่มีค่ะ ดี
แล้วถ้าเทียบกับแต่ก่อนเป็นยังไงคะ
กะถ้าก่อนมันก็ได้เผาแม่ค่ะมันก็ได้นั่นมันก็ได้เผาได้นั่นขยะก็หลายค่ะ ปัจจุบันเพิ่นก็เลยมาอันนั้นโครงการนี่ก็เลยพากันเฮ็ดดีค่ะดีอีหลี
มีความรู้สึกยังไงกับโครงการ
ดีใจค่ะ ดีใจที่เพิ่นเฮ็ดให้มันสะอาดสะอ้านบ่ได้มีมลภาวะพิษอีหยังค่ะ